ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ
เมื่อเสียงเข็มจรดลงบนแผ่นเสียง โลกทั้งใบของคนรุ่นนั้นก็ถูกชุบชีวิตด้วยเสียงดนตรี นี่คือ ตู้เพลง ตู้เหล็กสีสดที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าโรงหนัง ร้านอาหาร และสถานีรถไฟ ในยุคที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ความทันสมัย พอตกยุคเทปคาสเซ็ต ตู้เพลงก็ยังไม่จากไป มันแปลงร่างเป็นตู้เพลงแบบซีดีที่คุณภาพเสียงคมชัดขึ้น และยังคงรับเหรียญบาทเช่นเดิม พุทธศักราช 2535 ถึง 2545 คือยุคของตู้คาราโอเกะหยอดเหรียญ ไม่ใช่แค่ฟัง แต่ได้ร้อง เพียงแต่เปลี่ยนจากเหรียญ 1 บาทเป็นเหรียญ 10 บาท ตู้คาราโอเกะเล็กๆ ผุดขึ้นตามห้าง ร้านอาหาร ร้านเหล้า กลายเป็นพื้นที่เล็กๆ สำหรับคนธรรมดาที่อยากเป็นนักร้อง แต่โลกก็ไม่เคยหยุดหมุน